ตอนที่ 2105 ชื่อตอนว่า ข้าพลาดแล้วหยางเซียวที่สลายการป้องกันไปแล้วจะหลบหลีกพิษที่พรั่งพรูออกมาได้ทันเวลาได้อย่างไรแต่ด้วยการที่เขาทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับการโจมตีอีกฝ่ายก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้เช่นกันเขาอดไม่ได้ที่จะสบถในใจว่าคนเหล่านี้ช่างไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาเสียเลยไม่รู้ว่าซวงซื่อคิดอะไรอยู่กันแน่ถึงได้ส่งคนกลุ่มที่มีเรื่องเช่นนี้มาลงมือ หมัดของหยางเซียวประทะเข้ากับหน้าอกของพี่ชายจินด้วยการที่แต่เดิมเขาเพียงตั้งใจที่จะทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บเท่านั้นการโจมตีของเขาจึงไม่ได้สร้างบาดแผลที่ทำให้ถึงแก่ความตายแต่ก็ยังทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ทว่าเมื่อถูกฝ่ามือประทะเข้าใส่หน้าอกของพี่ชายจินกลับกลายเป็นอ่อนนุ่มไม่คงตัวหยางเซียวตกตะลึงไม่เห็นว่าร่างกายของพี่ชายจินได้แปรสภาพกลายเป็นหมอกสีเขียวที่เพียงแค่สูดดมก็แทบจะทำให้ผู้คนนั้นหมดสติได้ในทันที พิษ เขาอุทานในใจร่างกายของคนผู้นี้เป็นแก่นกำเนิดนิรันดร์แถมยังเป็นธาตุพิษที่พบเจอได้ยากมากอีกด้วยบัดซบนี่เจ้าจะเล่นกันจริงจังเกินไปหรือเปล่าพรึบหมอกสีเขียวปกคลุมรอบล้อมไปทั่วร่างของหยางเซียวเมื่อหมอกพัดผ่านไปภาพที่เห็นก็คือหยางเซียวที่ร่วงลงไปนอนอยู่กับพื้นด้วยร่างที่กระตุกไปมาอย่างน่าทุกข์ทรมานพิษของข้าถูกเรียกว่ามรณาสงัดดับสูญมันคือพิษที่ถูกสกัดออกมาจากศพของตัวตนนิรันดร์ที่ทรงพลังพิษนี้อบอวลไปด้วยออร่าแห่งความตายที่จะทำให้ร่างกายขยับไม่ได้นอกจากนี้เป้าหมายที่ถูกพิษก็จะไม่ตายในทันทีแต่จะค่อยๆทุกข์ทรมานเป็นเวลา3วัน3คืนก่อนจะกลายสภาพเป็นศพพี่ชายจินกล่าวพร้อมกับร่างกายค่อยๆกลับคืนสู่สภาพปกติด้วยสีหน้าซีดเผือดพลังแก่นกำเนิดนิรันดร์ของเขาอ่อนแอเป็นอย่างมากเพราะงั้นหลังจากที่ระเบิดพลังออกไปเพียงครั้งเดียวร่างกายจึงรู้สึกหนักหน่วงอย่างสาหัส มารดาเจ้าสิหยางเซียวไม่สามารถเปิดปากได้จึงทำได้เพียงจ้องมองไปยังอีกฝ่ายอย่างแค้นเคืองนี่มันหมายความว่าอย่างไรข้าแค่ไปขอให้เจ้ามาเล่นละครแท้ๆแล้วเจ้าจะใช้มรณาสงัดดับสูญอะไรนั่นหาตระกูลเจ้างั้นหรือช่างไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาเสียเลยหลังจากนี้เขาจะต้องไปร้องเรียนต่อพี่ซื่อ ศิษย์พี่หยางเฉินซวงซวงนิ่งเงียบมานานก่อนจะอุทานออกมาเพราะก่อนหน้านี้หยางเซียวดูจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมาโดยตลอดซึ่งนางไม่คิดว่าจู่ๆหยางเซียวจะล้มลงไปกับพื้นแบบนั้น <laughs> นายน้อยปิงหัวเราะว่าอย่างไรยังมีใครคิดจะต่อต้านอีกหรือไม่เขาใช้เท้าเหยียบบนศีรษะของหยางเซียวอย่างรุนแรงจนรูปทรงบิดเบี้ยวเล็กน้อยศิษย์พี่หยางเฉินซวงซวงเป็นกังวลความรู้สึกนี้ไม่ใช่เพราะว่านางชอบอีกฝ่ายแต่เป็นเพราะความสัมพันธ์แบบมิตรสหายนางรีบกล่าวกับหลิงฮั่นช่วยศิษย์พี่ของข้าด้วยหลิงฮั่นยิ้มไม่ต้องห่วงเขาหนังหนาอยู่แล้วไม่ตายง่ายๆหรอกหยางเซียวแทบจะเป็นลมสำหรับเขาไม่ใช่ปัญหาความตายแต่เป็นการเสียหน้าหรือว่ากลุ่มอันธพาลเหล่านี้จะเข้าใจผิดว่าหลิงฮั่นเป็นเขาถึงได้ตั้งใจทำให้หลิงฮั่นเป็นวีรบุรุษที่ช่วยเหลือสาวงามบัดซบคนพวกนี้มาจากไหนกันแน่ถึงได้โง่นัก เสียงฝีเท้าอันเร่งรีบดังขึ้นก่อนที่ร่างของคนทั้งเก้าจะปรากฏออกมาจากป่าต้นหม่อนสีฟ้าครามคนกลุ่มนี้แต่ละคนต่างมีท่าทางโหดเหี้ยมใบหน้าของความเป็นอันธพาลฮ่าฮ่าสตรีงามทั้งหลายมาให้พี่ชาย คนทั้ง9คนพูดจาลวนลามทันทีที่โผล่หัวออกมาแต่ทว่าคำพูดก็ต้องหยุดชะงักกลางคันด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นหยางเซียวกำลังนอนอยู่บนพื้น ถึงแม้หยางเซียวจะขยับตัวไม่ได้แต่เขาก็มองเห็นทั้ง9คนอย่างชัดเจนเพราะใบหน้าของเขาหันไปยังทิศทางนั้นพอดีในหมู่คนทั้ง9มีคนที่เขารู้จักอย่างน้อย4คนแถมคนที่เป็นผู้นำกลุ่มก็คือเซียวเฉิงเดี๋ยวก่อนหรือนี่เขาจะเข้าใจผิด7คนนั้นไม่ใช่คนจากกลุ่มของซวงซื่อแต่เป็นพวกเสเพลชั่วร้ายของจริง บ้าจริงถึงว่าทำไมทั้ง7คนถึงได้แสดงในยอดเยี่ยมยิ่งนักเพราะที่จริงแล้วพวกเขาไม่ได้แสดงแต่ตั้งใจทำจริงๆนั่นเองหยางเซียวสูดลมหายใจลึกตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในเงื้อมือของอีกฝ่ายไม่ใช่ว่านี่หมายความว่าชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายหรอกหรือเขาเผยสถานะของตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ออกไปเขามั่นใจว่าอีกฝ่ายจะไม่มีทางกล้าลงมือกับเขาแน่นอนหรือบางทีอาจจะให้ทั้ง7คนถึงกับคุกเข่าร้องขอความเมตตาเสียด้วยซ้ำแต่ปัญหาก็คือตอนนี้เขาไม่สามารถขยับปากพูดหรือใช้สัมผัสสวรรค์ได้เลยแม้แต่น้อยคนของกลุ่มซวงซื่อชะงักมึนงงนี่มันคืออะไรกันเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่พวกเขายังมาไม่ถึงการแสดงก็ดันเริ่มไปก่อนทำให้ตัวเอกถูกตัดสินไปแล้วหรือรีบไปช่วยนายน้อยเร็วเข้าทั้ง9คนตะโกนและรีบรุดหน้าเข้าไปจู่โจมพวกนายน้อยปิงหลิงฮันยิ้มและกล่าวกับเฉินซงซวงเห็นไหมล่ะศิษย์พี่ของเจ้ามีสหายมากมายพวกเราไม่จำเป็นต้องยื่นมือเข้าไปเกะกะก็ได้นายน้อยปิงเค้นเสียงและกล่าวต่อหน้านายน้อยผู้นี้ใครบังอาจทำตัวอวดดีเจ้าเป็นใครก็ช่างแต่จงปล่อยนายน้อยของพวกข้าเซียวเฉิงคำรามต่อหน้าข้าจะมีใครกล้าเรียกตัวเองว่านายน้อยได้อีกนายน้อยปิงเค้นเสียงหากข้าโกรธจนถึงขีดสุดเมื่อไหร่ผลลัพธ์ที่ตามมาย่อมหนักหนาสาหัสเขาหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงโหดเหี้ยมจัดการสังหารพวกมันให้หมดขอรับนายน้อยกลุ่มคนด้านหลังรุดขึ้นหน้าไปในขณะที่พี่ชายจุนก้าวถอยหลังเมื่อครู่เขาใช้พลังของแก่นกำเนิดนิรันดร์ไปหมดแล้วทำให้ตอนนี้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอเป็นอย่างมากจึงไม่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมการประทะ ฆ่าพวกมันและช่วยนายน้อย เสี่ยวเฉิงและคนในกลุ่มคำรามเสียงดังพร้อมกับนำดาบของตัวเองออกมากวัดแกว่งโจมตี การต่อสู้ประทุขึ้นในทันที กลุ่มอันธพาลที่สมควรจะถูกวีรบุรุษจัดการตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ลงมือช่วยวีรบุรุษเสียเอง เป็นการแสดงที่น่าสนุกไม่เลว หลิงฮันนำเก้าอี้ออกมาจากหอคอยทมิฬและแจกจ่ายให้กับพวกจักรพรรดินี พร้อมกับนำเมล็ดทานตะวันดวงจิตออกมาแทะกิน เฉินซวงซวงชะงักแข็งค้าง นี่พวกเจ้าทำตัวสบายใจกันเกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องคิดมาก มานั่งด้วยกันสิ หลิงฮั่นนำเก้าอี้อีกตัวออกมาและแบ่งเมล็ดทานตะวันดวงจิตให้กับว่าที่ลูกสะใภ้ในอนาคต นี่มันเมล็ดทานตะวันดวงจิต เฉินซวงซวงที่ค่อนข้างคุ้นเคยกับสมุนไพรก็อุทานออกมาทันที ดอกทานตะวันดวงจิตคือสมุนไพรนิรันดร์ซึ่งเมล็ดที่เป็นแก่นของมันล้ำค่าเป็นอย่างมาก สมุนไพรนิรันดร์สามารถนำมากินตามใจชอบแบบนี้ก็ได้หรอ นางรู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก แต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็เป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับ3นิพพานเท่านั้น ซึ่งอ่อนแอกว่าหยางเซียวซะอีก ถ้าหากแม้กระทั่งหยางเซียวยังไม่ใช่คู่ต่อสู้แล้วนางจะไปช่วยอะไรได้ เพราะเหตุนั้นแล้วจึงปล่อยให้คนอื่นลงมือแล้วก็ดูอยู่ห่างๆ อย่างไม่เป็นตัวถ่วงจะดีกว่า เมื่อคิดได้แบบนั้น นางก็นั่งลงที่เก้าอี้ และมองดูสถานการณ์ไปพร้อมกับกินเมล็ดทานตะวันดวงจิต พวกเจ้า นี่ข้ายังนอนอยู่ตรงนี้โดยที่จะเป็นหรือตายก็ไม่รู้นะ หยางเซียวอดครวญในใจ ตอนที่ 2106 ชื่อตอนว่าความจริง พวกหลิงฮันมองดูการแสดงแสนสนุกไปพร้อมกับกินเมล็ดทานตะวันดวงจิต ในการต่อสู้นั้นถึงแม้ฝั่งของนายน้อยปิงจะมีจำนวนคน 5 คนซึ่งน้อยกว่า แต่พวกเขาทุกคนก็มีพลังบ่มเพาะอยู่ที่4นิพพานสูงสุด แถมพลังต่อสู้ก็ยังแข็งแกร่งกว่า ทำให้แค่เวลาผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็สามารถกำราบกลุ่มของเสี่ยวเฉิงทั้ง 9 คนได้ พวกกลุ่มสวะสังหารทิ้งให้หมดเลย ค่ะ พวกนายน้อยปิงโหดเหี้ยมและไร้ความเมตตา พวกเขาทุกคนต้องการจะจัดการกลุ่มของเสี่ยวเฉิงทิ้งให้สิ้นซาก โลหิตสาดกระจาย และแขนขามากมายถูกตัดขาดลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ผ่านไปเพียง10ชั่วครู่ กลุ่มของเสี่ยวเฉิงทั้ง3คนก็สิ้นชีพล้มลงไปนอนกับพื้น เมื่อเห็นอย่างนี้เฉินซวงซวงก็ไม่อาจนั่งนิ่งอีกต่อไป ไม่ว่านางจะเป็นคนเฉยชาเพียงใดก็ไม่สามารถมองเห็นความตายเบื้องหน้า โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรได้ หลิงฮั่นนั่งไขว่ห้างและยิ้ม ไม่ต้องกังวลไปก็แค่สุนัขกัดกัน เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อศิษย์พี่ของเจ้ารู้จักกลุ่มคนที่เพิ่งมาถึง โดยที่แต่เดิมแล้วเขาวางแผนที่จะให้คนเหล่านั้นลวนลามเจ้า และวีรบุรุษก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือสาวงาม เพียงแต่สถานการณ์กลับกลายเป็นว่า ใครบางคนบังเอิญลงมือก่อนผลลัพธ์จึงกลายเป็นเหมือนที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ เจ้าพูดอะไรไร้สาระ เฉินซวงซวงกล่าวขึ้นเสียงทันที นางไม่อาจยอมให้ศิษย์พี่ของตนถูกใส่ร้ายเช่นนี้ได้ ไร้สาระงั้นหรอ เจ้าลองคิดดูกันแล้วกัน หลิงฮั่นไม่ต่อล้อต่อเถียงกับนาง เฉินซวงซวงลองนึกดูให้ถี่ถ้วนก่อนจะพบว่า มันมีอะไรบางอย่างไม่สมเหตุสมผลอยู่จริงๆ อย่างเช่นในตอนที่หยางเซียวลงมือกับพวกนายน้อยปิงก่อนหน้านี้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเอามือให้ ซึ่งผิดกับนิสัยของหยางเซียวมาก แถมในตอนที่กลุ่มของเซียวเฉิงปรากฏตัวทั้งๆที่พวกเขาแสดงท่าทีดุร้ายอย่างโจ่งแจ้งแท้ๆ แต่เมื่อเห็นว่าหยางเซียวทรุดตัวลงไปนอนอยู่กับพื้น จู่ๆท่าทีของพวกเขาก็เปลี่ยนไปทันที หากลบความเป็นไปได้ทั้งหมดออกไป ไม่ว่าเรื่องมันจะน่าอัศจรรย์แค่ไหน แต่ว่ามันก็คือความจริง ศิษย์พี่หยางเป็นคนเช่นนี้ เจ้าเล่ห์ช่างไร้ยางอาย น่ารังเกียจ นางนั่งลงที่เก้าอี้อีกครั้งแล้วมองไปยังหยางเซียวด้วยจิตใจที่เกรี้ยวกราด คิดจะล่อลวงนางด้วยแผนการเช่นนี้หรือ ช่างคิดอะไรตื้นเขิน หากจิตใจของนางถูกทำให้หวั่นไหวได้เพราะอีกฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วยชีวิตแล้วก็ นางคงแต่งงานไปเมื่อหลายล้านปีก่อนเล่า มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ หลิงฮั่นกล่าวอย่างไม่แยแส เขายังบอกอีกด้วยว่าจะให้กลุ่มอันธพาลเหล่านั้นวางยาปลุกอารมณ์หรืออะไรบางอย่างกับเจ้า น่ารังเกียจช่างน่ารังเกียจจริงๆเฉินซงซวงเค้นเสียงอย่างเกรี้ยวกราดและอยากจะใช้ฝ่าเท้ากระทืบใส่หยางเซียว ใบหน้าของหยางเซียวแสดงออกถึงความประหลาดใจเล็กน้อย อันที่จริงใช่ว่าเขาจะตกตะลึงเพียงแค่นี้ แต่เป็นเพราะกล้ามเนื้อใบหน้าของเขาไม่สามารถขยับได้ ความเป็นจริงนั้นเขารู้สึกตกตะลึงมากว่าที่หลิงฮั่นรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เจ้ามันไร้ยางอายยิ่งกว่านายน้อยผู้นี้ซะอีก นายน้อยปิงกระทืบศีรษะของหยางเซียว หยางเซียวรู้สึกหดหู่จนแทบอยากจะตาย ที่ถูกคนอย่างนายน้อยปิงดูหมิ่น ในอีกด้านหนึ่งจู่ๆเซียวเฉิงก็คำรามออกมาเสียงดัง ร่างกายของเขาค่อยๆถูกปกคลุมไปด้วยออร่าสีดำที่หนาแน่น จนมองไม่เห็นร่างกาย เมื่ออยู่ในสภาพนี้ พลังต่อสู้ของเขาได้ยกระดับสูงขึ้นหลายเท่าตัว ราวกับว่าเปลี่ยนเป็นคนละคน ฮึหลิงฮั่นลุกขึ้นยืนพรวด ไม่ใช่ว่าเขาตกตะลึงในพลังของเซียวเฉิง ในความเป็นจริงต่อให้อีกฝ่ายมีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้หมื่นเท่า เขาก็ไม่แยแสแม้แต่น้อย แต่ที่เขารู้สึกประหลาดใจก็เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับออร่าสีดำของอีกฝ่าย เป็นทักษะบ่มเพาะอีกรูปแบบหนึ่ง หลิงฮั่นนึกถึงเกาะร้างที่เขาเคยไปติดก่อนหน้านี้ คนบนเกาะแห่งนั้นจะต้อนรับผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มเข้าไป และหลอกล่อให้เข้าลัทธิมืดที่เชื่อมั่นในดวงวิญญาณนิรันดร์ รวมถึงฝึกฝนทักษะบ่มเพาะที่แตกต่าง ผู้รอดชีวิตบางคนที่ได้เข้าลัทธิได้ออกจากเกาะไปเป็นเวลานานแล้ว เพื่อเผยแพร่ความเชื่อในดวงวิญญาณนิรันดร์และรักษาบ่มเพาะรูปแบบที่แตกต่างไปจากทั่วทั้งดินแดนแห่งเซียน เพื่อล้มล้างสวรรค์และโลก พลังที่เสี่ยวเฉิงปลดปล่อยออกมาได้เปลี่ยนกระแสของการต่อสู้ทันที เสี่ยวเฉิงราวกับเป็นเทพอสูรแห่งโลกมืด เห็นอย่างชัดเจนว่าทั้งๆที่เขาไม่ได้กระตุ้นใช้อำนาจแห่งกฎเกณฑ์แท้ๆ แต่กำปั้นและลูกเตะของเขากลับอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัว จนศัตรูไม่กล้ารับมือตรงๆ และทำได้เพียงหลบหนี เขาพุ่งทะยานเข้าหานายน้อยปิง แต่พี่ชายจีนก็ก้าวเข้ามาปัดป้องเสี่ยวเฉิงเอาไว้ทว่าพลังต่อสู้ของพี่ชายจีนไม่อาจจะเป็นคู่ต่อสู้กับเสี่ยวเฉิงได้ในตอนนี้เลยแม้แต่น้อย หลังจากที่กัดฟันลังเลอยู่ครู่หนึ่งพี่ชายจวินก็นำแหวน10 วงออกมาสวมที่นิ้วและบดขยี้พวกมันเพื่อปลดปล่อยหมอกสีเขียวออกมาเสี่ยวเฉิงไม่แม้แต่จะหลบหลีก เขาตั้งมือเป็นคมมีดและทิ่มทะลวงเข้าใส่หน้าอกของพี่ชายจวินพี่ชายจวินเลือกที่จะใช้วิธีการเดิมก็คือแปรสภาพร่างของตัวเองให้กลายเป็นหมอกพิษตราบใดที่มีระดับพลังเท่ากันเขาก็ไม่คิดว่าใครจะสามารถสร้างความเสียหายต่อเขาในสภาพหมอกนี้ได้แต่แน่นอนว่าสภาพไร้เทียมทานเช่นนี้สามารถคงสภาพอยู่ได้เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นยิ่งกว่านั้นเขาฝืนใช้พลังของแก่นกำเนิดนิรันดร์ถึง2 ครั้งใน1 วันแล้วด้วยร่างกายของเขาย่อมได้รับผลกระทบสาหัส มือของเสี่ยวเฉิงทะลวงเข้าใส่โลหิตก็สาดกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยที่ร่างกายแปรสภาพเป็นหมอกพิษของพี่ชายจินไม่มีผลอะไรต่อเขาเลยแม้แต่น้อยสีหน้าของพี่ชายจินแสดงออกถึงความมึนงงเขาสัมผัสได้ว่าหัวใจของเขานั้นถูกบดขยี้และอำนาจทำลายล้างที่เกินกว่าจะพรรณนาได้ได้แพร่กระจายจากบริเวณหัวใจไปยังห้วงจิตวิญญาณของเขาอย่างไม่อาจต้านทานได้เพียงแต่ชั่วพริบตาเดียวสัมผัสสวรรค์ของเขาก็ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์และชีวิตก็ดับสิ้นเขายังคงรู้สึกยอมรับไม่ได้ว่าเหตุใดทั้งๆที่โคจรอำนาจของแก่นกำเนิดนิรันดร์แล้วก็ยังไม่อาจหลบหลีกการโจมตีได้ผลหลิงฮันหน้านิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะพยักหน้าในใจถึงแม้แก่นกำเนิดนิรันดร์จะมีพลังที่แข็งแกร่งแต่อำนาจของมันก็มาจากอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของสวรรค์และโลกแห่งนี้แต่ทว่าเสี่ยวเฉิงนั้นเป็นผู้บ่มเพาะพลังในอีกรูปแบบหนึ่งทำให้การป้องกันของแก่นกำเนิดนิรันดร์ไม่มีผลการโจมตีเมื่อครู่คือสวรรค์และโลกของทั้งสองดินแดนที่แตกต่างกันนายน้อยปิงหวาดกลัวจึงรีบเผ่นหนีไปอย่างรวดเร็วโชคดีที่เป้าหมายของเสี่ยวเฉิงคือหยางเซียวคนเดียวเท่านั้นเขาจึงไม่ได้ไล่ตามนายน้อยปิงไปทำให้อีกฝ่ายโชคดีหนีไปได้เสี่ยวเฉิงคว้าร่างกายของหยางเซียวและกล่าวเสียงดังลั่นนายน้อยนายน้อยหากหยางเซียวยังมีเรี่ยวแรงแล้วก็เขาคงจะกระโดดตบหน้าเสี่ยวเฉิงไปแล้วนี่เจ้าตาบอดหรือยังไงกันถึงไม่เห็นว่าข้าได้รับพิษจนพูดหรือขยับตัวไม่ได้เจ้าจะมัวเรียกข้าหาอะไรทำไมถึงไม่รีบหาทางรักษาโชคร้ายที่เสี่ยวเฉิงมีสติปัญญาไม่มากเขารู้แค่วิธีการคร่ำครวญแต่ไม่รู้จักวิธีคิดแก้ปัญหาถอยถอยถอยออกไปนายน้อยปิงตะโกนตามให้พวกพ้องของตนรีบเผ่นหนีเสี่ยวเฉิงไม่ได้ไล่ตามไปเพราะในหัวคิดแต่เรื่องช่วยเหลือหยางเซียวถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับหยางเซียวแล้วก็เขาจะต้องถูกซวงซื่อทุบตีจนตายแน่หยางเซียวนั้นเป็นตัวหมากสำคัญที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์นำไปสู่การล่มสลายของตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตในที่สุดเสี่ยวเฉิงก็ตัดสินใจพยุงร่างของหยางเซียวกลับไปยังฐานที่ตั้ง หยุดก่อน หลิงฮั่นยื่นมือออกไปขวาง จบตอนค่ะ